ดาดีดีดาดาดีดีดาดีดีดาดาดีดีดาดีดีดาดาดีดีดา เช้าตื่นก็ต้องรีบไปนั่งคอยรอคอยว่าใครจะมาซื้อไหม สายสายก็ยังนั่งคอยต่อไปเมื่อไรเมื่อไรจะซื้อสักทีหนอ แก๊สมันมันก็แพงรถต้นคอรายได้ก็ไม่ค่อยพอกับรายใช้ แชทไลน์ก็มีแต่คนหลายใจเมื่อไรจะสมหวังสักที เกิดเป็นคนตักโจกรับจ้าง นั่งข้างทางคนเขามองว่าไม่ดีเสิร์ฟมันไปทุกทางไปได้เร็วรียังไม่มีใครจะมาสนใจ เพราะไม่หล่อ อ่ะไม่รวย เหมือนใครใคร ดาดีดีดาดาดีดีดาดีดีดาดาดีดีดาดีดีดาดาดี เกิดเป็นนักตกปลา ขี่กลาง นั่งข้างทางคนเขามองว่าไม่ดีตกมันไปทุกทางไปได้ทุกที่ยังไม่มีใครจะมาสนใจ เพราะไม่หล่อ อ่ะไม่รวย
รถรถมันจะมาไง
เหมือนใครใคร ใครหนอใครจะมาสนใจ ประตูสี่ห้องหัวใจคนอย่างฉัน รวยจนก็คงไม่สำคัญแค่เธอมีตังคนเดียวก็พอ อาเกิดเป็นคนตักโจก
นางเหงาเลยนะพ่อค้า
รับจ้าง นั่งข้างทางคนเขามองว่าไม่ดีเสิร์ฟมันไปทุกทางไปได้ทุกที่ยังไม่มีใครจะมาสนใจ เพราะไม่หล่อ อ่ะไม่รวย เหมือนใครใคร แต่เกิดเป็นยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ ไปที่ใดคนก็มองว่าเข้าทีตกมันไปทุกทางไปได้ทุกที่ไปไหนก็มีมีแต่คนมาสนใจเพราะเขาหล่อ อ่ะเขารวย แถมเส้นใหญ่ แต่เกิดเป็นนักตกปลาขี่กลาง นั่งข้างทางคนเขามองว่าไม่ดีตกมันไปทุกทางไปได้ทุกที่ยังไม่มีใครจะมาสนใจ เพราะไม่หล่อ อ่ะไม่รวย เหมือนใครใคร แม้ไม่หล่อ อ่ะไม่รวย ไม่เป็นไร ถึงไม่รอ อ่ะไม่รวย แต่เราใจ มดแดงอะมดแดงหรือมดส้ม
มาส้ม
ไหนโอ้ยไม่กล้าหรอก นะใครโทรมาแล้วน่ะ บอกกลับไปเลย
อะไร ไปอยู่กับแป๊ะไปตกปลากับแป๊ะ ที่โรงเรียน
โรงเรียนประวายไง
อิงไม่ได้เล่นนะแต่อยู่กับแป๊ะ ก็อยู่กับแป๊ะแค่นี้นะ
โอเคนะคะ
อุ๊ย
ละ
อ้าวอาหารหายหมดเกลี้ยง
หายเกลี้ยงดิปลาหลุด
เออแป๊ะกล้องอะ
ทำไม
พอเราเข้าไปมันก็มีอะไรก็ไม่รู้
มีอะไรอ่ะ
มันอ่านว่าไอ้นั่นอะ
มีสตาร์ทอะไรน่ะเหรอ
เริ่มใหม่อะ
เออไม่ต้องไปกดปล่อยมันเลย ปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมัน ถ้าจะเดินไป
อุ๊ย
โดนแล้วเลย
ปลาน่าสงสารอะ
เห็นไหมเห็นไหม
เจ้านี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ
รุ่นนี้แหละโดนแล้วหนึ่ง
โคตรใหญ่เลย อุ๊ย
ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เกี่ยวท้องเลยเนาะอันเนี้ย
คุยกับกล้อง
คุยกับกล้องไงแป๊บคนบ้า
โอ้ยตัวใหญ่
เจ้านี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ
เออ
โคตรใหญ่เลย
ก็จิ๋ว บังนะ
อ๋อน้องแพรวเหรอ
ไม่ใช่เตี่ยแนะนำให้เราจีบแต่เราไม่จีบ
อ๋อเหรอ
เตี่ยเคยแนะนำให้เดจีบนะแล้วเดไปถามเขาอีกคนนึงว่าที่ชื่อยก แล้วเดก็บอกว่าเขามีแฟนแล้ว
เนื้อหอมขนาดนั้นเชียวสาว
ไม่ใช่ เตี่ยแนะนำก็เห็นเดชอบยื่นกับเขาอะเดียว
ๆอ๋อเสียแนะนำ เดมจีบสองคนเดอย่าไปจีบคนเดียว สอง
บอกแล้วไงว่าเตี๋ยแน่นะ
อ๋อเตี๋ยแนะนำ ไม่เป็นไรนี่ก็มีแฟนสามสี่คนก็ไม่เห็นแปลกไง
วาเบล
เออ
เรายังไม่มีแฟนเลยอิง
เข้าใจไหม อ๋อยังฮะ
ยัง ไม่คิดถึง แล้วก็ไม่ต้องเรียกโกให้มากลับด้วย โทรมาอีกแล้ว เนี่ยโทรมาอีก อะไรเนี่ย ฮะ อ้าว เดี๋ยวค่อยทำ แล้วมันมีกี่วิชา ยังไม่ค่อยนาน
ทำไมอ่ะครูขยันซะ
ตอนปิดเทอมมันควรได้หยุดสบายๆแล้วเรียนมาตั้งหลายเทอมแล้ว
อ๋อ
แล้วนี่มันยังไม่ถึงเดือนพฤษภาเลยครูก็ส่งตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว
ก็ดีไงมีการบ้านทำไงก็ดีไง
ไม่เอาอ่ะไม่สนุกดูดิ ไปไหนก็ไม่ได้เลยต้องมีแต่การบ้าน
เหรอ
แล้วครูติดโควิดกัน
โอ้ยไม่ดีดิครูติดไม่ได้เดี๋ยว อธิบายนะครับโอเคนะครับวันนี้คือไซส์พาหลังอ่ะเข้าเยอะจัด นะครับแล้วพอดีว่าไม่ได้เตรียมเบ็ดใหญ่มาเนาะถ้าเตรียมเบ็ดใหญ่มาก็เรียกว่าลูกมั่ว ลูกมั่วคือเกี่ยวท้องเกี่ยวไส้เกี่ยวพุงอะนะครับแล้วก็ ต้องพาไอตัวแซบกลับไปทำการบ้านนะครับโอเคเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เซ็งเซ็งกับพวกมึงเนี่ย <laughs> ไป